คือ iPhone สิบสาม Pro Max อะยังไงมันก็ไหวทุกเกมแต่ว่าเราจะมาพูดว่า
ครับ
iPhone แปด Plus เนี่ยมันได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ของ iPhone สิบสาม Pro Max กันบ้างดีกว่า ในเรื่องของการตั้งค่าการเล่นเกมการอัดหน้าจอหรือว่า
อ่ะ
feeling การเล่นก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ
ในฝั่งของ character หรือว่าสีสันเนี่ย
ครับผม
ถ้าสีสันเนี่ยผมรู้สึกว่ากล้องหน้านะ
อืม
สีสันของ Gen iPhone แปด หรือ iPhone แปด Plus หรือ iPhone X เนี่ยยังมีความแบบนุ่มนวลแล้วก็ติดเหลืองอยู่
ครับผม
บางคนนี่เป็นผู้หญิงหรือว่าแบบเป็นแบบเน็ตไอดอลอย่างเงี้ยคุณอาจจะชอบกล้องหน้าของ iPhone แปด Plus มากกว่าก็ได้นะ
ใช่
อีกอันนึงคือเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น
ครับ
นะครับ iPhone แปด Plus มันออกมา ห้า ปีแล้วดังนั้นการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด ของมันเนี่ยคุณอย่าไปคาดหวัง
มันจะนูบกว่าเยอะ
มันไม่กันแล้วอ่ะพูดง่ายๆไม่ใช่แบบเฮ้ยไปซื้อมือ
ครับ ซิลเสื่อม
ไปซื้อมือสองมาเนี่ยเอาไปเอาไปจมน้ำนี่จบเลยนะครับผมบอกก่อน
จะไปเล่นน้ำพอดี
เออเฮ้ยโหเนี่ยไปเที่ยวเกาะพะงัน
เออเกาะเสม็ดดีกว่า
เฮ้ยเสร็จทุกรายเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้ผมแบงค์เกมจ่ายเช่นเคยและ
วันนี้พวกผมผมตั้ม Tump Yung อีกเช่นเคยครับผม
เออเหวันนี้เราก็จะมากราบสวัสดีกัน แล้วเราจะกลับบ้าน
<laughs> วันนี้ วันนี้หลายคนคอมเมนต์ของเข้ามาเยอะมากๆนะครับ
ประมาณหนึ่งคนถ้วนก็คืออวตารกูเอง
เฟซสำรองด้วยนะ
ครับ
ก็นะครับวันนี้เราทำให้ทุกท่านได้ดูกันแล้วสำหรับคอนเทนต์ iPhone แปด Plus เวียนกับ iPhone สิบสาม Max Pro
ไม่
Pro Max เอาสักหน่อยละกัน
เสียอะไรเสียอะไร
สี่แปดสิบฝึก ทุกคนครับผมหมดมุกแล้วครับ
ลาไปก่อนเล่นกันซะเยอะ
โอเค
ก็ สิบสาม Pro Max กับ iPhone แปด Plus
ครับผม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีทางที่ iPhone แปด Plus
จะมาสู้ สิบสาม ได้
ครับนะครับมันมันคนละชั้นกัน
ครับ
ก็เรานั้นมันคนละชั้นไม่เอา
อันนี้มุกบริษัท
ครับไม่มี
โอเค โอเค
กูคิดตะกี้เลย
โอเคได้
สิบสาม Pro Max ราคาเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท
สี่หมื่นสามพัน ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก
ใช่
ส่วน iPhone แปด Plus มือสอง
ราคาเท่าไหร่ครับผม
ถ้าเป็นรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน
ครับ
แปดถึงเก้าพัน ขึ้นอยู่กับสภาพขึ้นอยู่กับอุปกรณ์
ขึ้นอยู่กับลำโพง
อ่านะครับ
และก็ขอบจอ
นะนะครับก็ถ้าเกิดอยู่ในสภาพดีก็ประมาณ
ครับผม
เก้าพัน
ครับ
ราคาห่างกันประมาณ เก้า ห้า สี่สิบห้า
ไม่กี่บาท
ห่างกันห้าเท่าไม่กี่บาทครับ โอ้โหไม่กี่บาท
ครับ
สำหรับสุลต่านอย่างแบงค์
ใช่
อ่างั้นเงินเดือนน็อตเดือนนี้แบงค์จ่ายแล้วกัน
ได้เดี๋ยว รวยเกิน ใจเย็นใจเย็น
ห่างกันประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับเราอยากรู้ว่าอันไหนมันต่างกันยังไงบ้าง
ครับผม ครับ
เช่นกล้องต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แบตต่างกันเยอะไหม
ครับผม
ถ้าเกิดว่าคุณใช้ iPhone แปด Plus ในปี สองพันยี่สิบสอง อยู่ถ้าคุณจะอัปเกรดไปเป็น สิบสาม Pro Max มันจะคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ได้ฟังกันเนาะ
โอเค
ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดหัว
อืม
หัวใจ
แปลกๆนะ
แล้วก็คลึง
อ่ะ
คลึงมือถือ
โอเค
นะครับก็ทั้งช่อง Tump Yung ช่องเกมจ๋อ
ครับผม แล้วก็ช่องใหญ่ด้วย
แล้วก็ช่องกูแซบแล้วก็ช่องพี่อูสปินนาย
ครับ อ้าว แล้วก็ไปต่ออีกด้วยนะ
พี่พัดดอยแซนนะครับกูฝากให้ทุกช่องใครกูรู้จักกูฝากหมด
ขอบคุณครับสปอนเซอร์เราหนา
ครับก็ไป คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ด้วยนะครับแต่ว่าก็ซื้อกันเองเอาเป็นว่าขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านแล้วกันนะครับที่กดเข้ามาดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะเราจะได้มีตังค์เอาไปซื้อมือถือมาทำรีวิวให้ได้ชมกัน
ครับผม
อ่ะพูดไปแล้วเรื่องของสเปคในคลิปที่แล้วแต่ว่าจะขอย้ำสั้นๆแล้วกันนะครับคุณเปิด
ครับ
Google เอาได้นะครับการใช้งานในวันนี้เนี่ยเราจะเล่นเรื่องของตัวโซเชียลมีเดีย
ใช่ ครับ
กล้องเกมแบรส
เกม
Flash Charge
ได้เลย
แล้วก็จุดที่ต้องพิจารณาในแต่ละรุ่นด้วย
มาครับผม
นะครับใครที่อยากจะดูตรงไหนอะไรยังไงก็กดข้ามได้ตามข้างล่างนี้นะครับหรือไม่ก็ดูเพลินๆนะครับอาบน้ำขี้อยู่กินข้าว
อืม หรือใครที่คิดว่าเข้ามาเห็นพวกผมสองคนแล้วไม่มีสาระ
ครับ
คุณคิดถูก
<laughs> เรามีแต่
สาระ
<laughs> วันนี้กำเมะ
มีแต่
กินกับข้าวอร่อยเหลือเกิน
ครับผมก็
เนี่ยมึงพูดมาเนี่ยไอ้เหี้ยคนตัดต่อแม่งตัดจนเหี้ยอ่ะ
Nice.
โอเคเข้าเรื่องกันดีกว่าครับผม
ครับเอาเอาหน้าจอก่อนดีกว่าหน้าจอของ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว
ครับ
panel เป็น โอ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ refresh rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เป็นจอที่ดีที่สุดของ
ครับ
iPhone ในปัจจุบันนี้
ใช่
ส่วน iPhone เจ็ด เฮ้ย iPhone แปด Plus นะครับนี่กูเมาแล้วไอ้เหี้ยเล่นกันเยอะ
แปดพัท นะครับ หน้าจอเป็น Retina ไอ พี เอส แอล ซี ดีขนาดหน้าจอ
ครับผม
ห้าจุดห้า นิ้ว
refresh rate
refresh rate หกสิบ ครับผม
อ่านี่คือจอที่มันต่างชั้นกัน ซี พี ยู
ครับผม
iPhone สิบสาม Pro Max
เป็น Apple เอ สิบห้า Chaotic ครับผม
จะบอกว่ารักไม่ได้พี่แพมมาวันนี้
ขอบคุณครับ
ต้องเล่นซะหน่อยครับเจ้าตัวมา
ไม่เล่นไม่ได้เดี๋ยวโดนหักตังค์
อ่าแล้วก็ตัวนี้เป็น Apple เอ สิบเอ็ด
ครับผม
Chaotic
เหมือนกัน
อ่ะนะครับไม่เล่นแล้ว <laughs> แรมที่ให้มาครับต่างกันสองเท่า
ครับ
iPhone สิบสาม Pro Max RAM
หก
Storage
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ส่วน iPhone แปด Plus ครับ
แรมสาม
อ่า ROM
หกสิบสี่
มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ให้เลือก
มีครับ
แล้วก็มี สองร้อยห้าสิบหกกิกให้เลือก
ใช่
นะครับ
ครับ
มิลลิแอมแบตของ iPhone สิบสาม Pro Max อยู่ที่ประมาณ สามพัน ปลายๆนะครับส่วน
อ่ะ
iPhone แปด Plus เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
สองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด
ห่างกันเกือบสองเท่า
ครับ
นะครับการใช้งานจริงก็ประมาณนั้นเลยห่างกันสองเท่าเช่นเดียวกันตัวกล้องครับอันนี้มีความเหมือนแล้วก็มีความต่างละนะครับกล้องหน้าของ
อืม ครับ อ่า
iPhone แปด Plus เป็น เจ็ด ล้าน
ครับ
กล้องหลังสองตัว สิบสองล้านสิบสอง
สิบสองล้าน
ล้านนะครับส่วน
ครับผม
iPhone สิบสาม Pro Max
Pro Max
กล้องหน้า สิบสอง
โอ้
กล้องหลังหลัก สิบสอง Ultra Wide สิบสอง Tele สิบสอง แล้วก็มี LiDAR Sensor มาให้
โห
ดังนั้นการใช้งานกล้องเนี่ยเหมือนระดับกี้กี้เวลสิบ
กี่กี่
กับพวกเวลตัน เก้าสิบเก้าอ่ะดังนั้นมันต่างกันเยอะมากอ่าลาดบอสมันต่างกันนะครับประมาณนี้แล้วกันสเปคแบบคร่าวๆเล่าเล่ามาครึ่งชั่วโมง
ครับ ลานบอสลานบอส ครับผม ไม่เข้าแล้ว เพิ่งเข้าสเปค
เออ
เพิ่งจบเพิ่งจบ
<laughs> การใช้งานทั่วไปครับแบงค์
เอามาเลยเหรอ
แบงค์น่าจะเคยเล่น สิบสาม Pro Max มาแล้ว
เคยครับ
แล้วก็เล่น iPhone แปด Plus มาแล้ว
ครับ
อ่าสมมติว่าแบงค์มี iPhone แปด Plus อยู่แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเล่นโซเชียลมีเดียให้มันลื่นขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
คุ้มค่าไหมกับการเพิ่มเงินไปซื้อ สิบสาม Pro Max
ในความรู้สึกผมคือคุ้มค่า
อืม
ได้จอที่เป็นแบบ โอ แอล อี ดี ด้วยจอหนึ่งร้อยยี่สิบด้วยขนาดหน้าจอที่ใหญ่ด้วยแล้วก็เสียง
ครับ อืม อืม
นะครับใครที่เสพคอนเทนต์เนี่ยจะรู้เลยว่าเสียงเนี่ยสำคัญมากไม่ว่าเราจะอยู่
อ่า อี อาร์ อีอาร์ อี อาร์ อีกรีไตกิมุจิ
ตากล้องเรามี
What?
เอา บลูทูธได้หน่อย
นั่นแหละถ้าเสพคอนเทนต์อย่างเดียวผมว่าเหมาะสมที่จะเปลี่ยนเพราะว่า
อืม
แปด พัทเนี่ยถ้าในปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกมือสองซะเยอะแล้วเราต้องมาลุ้นอีกว่าไอตัวลำโพงเนี่ย
ครับ แตกไหม
มันจะแตกไหมหรือว่ามันจะใช้งานได้แบบเต็มสูบหรือเปล่าถ้าเกิดเราฝืนเปิดมากเกินไปเอาเดี๋ยวแตกใส่กูอีกลำบากครับคุณผู้ชมครับ
เออ ใช่ เออ กูคิดดีไม่ค่อยได้เลยตอนนี้
ลำโพงแตกใส่ <laughs> นั่นแหละ
อ่าอ่า แต่อันนี้อันนี้ผมเห็นด้วยกับแบงค์นะคือถ้าเกิดว่าคุณต้องการ
ใช่
feeling หรือว่าต้องการประสบการณ์การเล่นโซเชียลมีเดียที่มันเป็นแบบ generation ใหม่แล้วอะ
ใช่ครับ
iPhone 8 Plus ให้ไม่ได้ทั้ง panel หน้าจอทั้งขนาดทั้ง refresh rate ทั้งลำโพงต่อให้ผมได้
ครับ
iPhone 8 Plus ที่เป็นรุ่นที่แบบลำโพงไม่แตกมาเนี่ยผมให้เลยนะว่าลำโพงความดังเนี่ยได้ประมาณสัก
อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ iPhone สิบสาม
ผมว่า
Pro Max
ผมว่าถ้าเกิดเทียบพวกมิติเสียงด้วยเนี่ย
โอ้ยนี่ห่างกันเยอะ
อาจจะให้สักแบบต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ
อ่ะอันนี้คือคือต้องบอกก่อนด้วยความที่มันห่างกันห้าปีเทคโนโลยีเรื่องของลำโพงไปไกลแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะอีกหนึ่งจุดที่สาวๆเป็นกังวลกัน
ครับ ใช่ นั่นก็คือ
ไอ จี Story TikTok
ครับ
สองอย่างนี้เป็นสิ่งที่สาวๆในปัจจุบันนี้เขาใช้กันเยอะ
ครับ
ผมอยากจะบอกว่าถ้าเป็น ไอ จี Story เนี่ยนะครับ iPhone 8 Plus ถ้าคุณไม่ตะบี้ตะบันใส่เอฟเฟกต์เวอร์ๆนะ
ใช่
เอาอยู่ผมเนี่ยนะครับได้ใช้ iPhone 8 Plus ลองถ่าย TikTok แล้วก็เอาไปลงดูสรุปคือว่าเฮ้ยภาพมันยังคมชัดอยู่
อืม ครับ
เสียงมันยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่นะครับเป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าคุณใช้งานแค่
ใช่
ไอ จี Story ใช้งานแค่แบบลง
เออ
TikTok นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ก็ยังคุ้ม
ผมว่านะแทบจะไม่ต่างจาก สิบสาม Pro Max เลยอาจจะต่างแน่ๆแหละเวลาคุณใส่เอฟเฟกต์เยอะๆหรือว่าถ่ายย้อนแสงก็อย่าไปถ่ายย้อนแสงซะ
นัวเลย
เออนะครับก็ผมให้นะถ้าเป็นเรื่องของ ไอ จี นะผมว่าให้ประมาณสักแปดเต็มสิบเลยอะคือผมว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่มันดีมากๆอีกหนึ่งจุดครับแบงค์
ครับ นั่นก็คือ
การดูหนัง
อ๋อ
ถ้าดูหนังเนี่ยนะครับมันแบ่งเป็นสองประเภทประเภทแรกคือคนที่ซีเรียสมากๆกับการดูหนังกับประเภทที่แบบเออดูไปเรื่อยดูซีรีส์ดูอะไรเงี้ยดู
ครับ
YouTube เรื่อยเปื่อยอ่ะ
ดูไปที
เออดูไปทีอันนี้เนี่ยผมว่าถ้าถามผมนะเท่าที่ผมลองใช้งานมาผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่เราจะเพิ่มเงินจากจาก
ครับ
แปด พัทไปเอา สิบสาม Pro Max ค่อนข้างมากทั้ง panel จอทั้งแบตเตอรี่ที่ลดไปทั้งเรื่องของเสียงทั้งเรื่องของสีสันภาพเอาง่ายๆครับผมดู
อืม
Netflix กับ สิบสาม Pro Max กับดู Netflix กับ แปด พัทอะ feeling มันคนละแบบกันเลย
ใช่
นะครับอันนี้มันดูแบบมันดูไม่ค่อยฟินอะ
มันให้มูดเขาเรียกว่าอารมณ์ของหนังมันเปลี่ยนไปเลย
ใช่นะครับบางทีแบบหนังผี jump scare ตุ่มต่ำตุ่มต่ำอะไรเงี้ย
อันนี้กระโดดมาขาวขาวโพลนมาเลยแต่ว่าอันนี้มาแบบรายละเอียดชัดเจนเนี่ยมันให้ความรู้สึก
เออ คือมันมัน ใช่นะครับคุ้มค่านะถ้าเกิดว่าคุณชอบดูหนังนะคุ้มค่าผมอะสมัคร
ครับ
Only
What?
ไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
สมัคร Netflix
Netflix Netflix
เออเออเออสมัคร Netflix ไปดูก็คือแบบชอบ
ครับผมจะไปโอลิวันแล้วแป๊บนึง
ถัดไป
ครับผม
เป็นเรื่องของการเล่นเกมดีกว่า
มาเลยเหรอ
ไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวแบงค์เหงา
นี่ผมเสียงเหมือนมดดำยังเนี่ย
เหมือนแล้ว
อ่ะเหมือนแล้วใช่ไหม เรื่องของการเล่นเกมนะครับคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าโดนฟ้องมึงรับไปคนเดียว
ไม่เสียงมันแหบว่าผมทำงานหนักไงช่วงนี้
อ๋อ ไม่มึงทำงานอะไร ทำงานอะไร
เรื่องการเล่นเกมเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับก็การเล่นเกมเนี่ยผมจะแบ่งเป็นเล่นไหวกับไม่ไหวดีกว่าเพราะว่าคือ
ครับ อ่ะ
iPhone สิบสาม Pro Max อะยังไงมันก็ไหวทุกเกมแต่ว่าเราจะมาพูดว่า
ครับ
iPhone แปด Plus เนี่ยมันได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ของ iPhone สิบสาม Pro Max กันบ้างดีกว่าในเรื่องของการตั้งค่าการเล่นเกมการอัดหน้าจอหรือว่า
อ่ะ
feeling การเล่นก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ
มึงเล่าก่อนสิ
เอาเป็นว่าเป็นเกมปกติทั่วไปก่อนนะครับ
อาร์ วีพับจี Call of Duty พวกนี้
ใช่เกมพวกนี้เนี่ยถ้าเทียบเรื่องการตั้งค่าตั้งค่าได้เหมือนกับรุ่นพี่เลย
อ่ะ จริงเหรอ
นะครับใช่เป็นเกม พับ จี ไว้นะครับถ้าเป็น
อ่ะ
อาร์ วี เพราะว่าคนส่วนใหญ่เล่น อาร์ วี นะครับเพราะว่าสตรีมเมอร์ส่วนใหญ่ก็เล่น
ครับ
อาร์ วี ใน แปด พัทนะครับการตั้งค่าเนี่ยตั้งค่าได้เหมือนกันสูงมาก
อืม
หกสิบ เฟรมเปิดโหมด soft light นะครับเล่นได้คล้ายๆกันแต่ว่าในตัวของ แปด พัทเนี่ยต้องย้ำไว้ก่อนว่าตัวน้องเขาเนี่ยใช้ ซี พี ยู ที่นานแล้ว
เก่าแล้ว
เก่าแล้วออกมา ห้า ปีแล้วนะครับแล้วก็
เออออกไปสักทีเถอะ หมายถึงซี
แล้วก็การอัปเดตภายในเกมเนี่ยเยอะแล้วนะครับก็จะทำให้แบบ
พี ยู
patch ใหม่ๆเนี่ยมันจะมีพวกรายละเอียดหรือว่าการปรับอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเยอะนะครับ
อ่า สกง skill หรือไม่ก็พวกแบบอวตารใหม่ skin ใหม่
ใช่ครับก็เลยทำให้ตัวน้องเนี่ยถ้าเกิดเล่นไปนานๆเนี่ย frame rate ก็จะ drop ในตอนนี้
สูงสุดที่แบงค์เล่นเนี่ยมันเป็นยังไง
โอ้โห drop เยอะนะครับคือเราอัดหน้าจอด้วยเราเปิดสูงสุดด้วยคือเราอยากรู้ไงว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเออถ้าเกิดเรามาเล่นสูงสุดเนี่ยในตอนในปีนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงก็
สุดๆมาได้เท่าไหร่
frame rate ลดนะครับเหลือสักประมาณ สามสิบ ถ้าเกิดบวกกันหนักมากๆแล้วนะเหลือ
โอ้
สามสิบ นะครับแล้วก็นานกว่าที่ frame rate จะสวิงกลับไป หกสิบ นะครับสตรีมเมอร์หลายคนที่ใช้รุ่นนี้เขาแนะนำว่าถ้าเกิดเล่น
อืม
อาร์ วี เนี่ยอย่าปรับให้เป็นสูงมากหรือว่าอย่าเปิดโหมด
อืม
soft light อย่ารังแกน้องเขาอะน้องเขาออกมานานแล้วนะครับสำหรับเกม
ครับ
อาร์ วี เนี่ยถ้าเกิดคุณปรับกราฟิกเป็นปานกลางนะครับหรือว่าสูงเล่นได้ลื่นๆเลยเพราะว่าผมเนี่ยได้ลองไปเล่นมาแล้วซึ่งรายละเอียดภาพเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยกับการปรับเป็นสูงมากหรือว่าเปิดโหมด
ยกเว้นอย่างเดียวคือย่ามันจะไม่ไหวติง
soft light ใช่
แล้วมึงจะไปไหวติงทำไมบางทีตกใจย่าไหวเหี้ยสาด skill ใส่นึกว่าใครแอบอยู่
อะตกใจ
เออ
เอาแบงค์มาแววนะครับส่วนเกม พับ จี Mobile เกมนี้เนี่ยมีทั้งสิ่งที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบชอบก็คือถ้าเกิดเราในเรื่องการตั้งค่า
อืม
มันสามารถปรับตั้งค่า frame rate ให้เป็น หกสิบ ได้
อ่า
เรื่องของรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นพี่มากนะครับแล้วก็ใครที่ชอบหน้าจอไม่เต็มอย่าง
อืม
ห้าจุดห้า นิ้วอันนี้เนี่ย happy มากดูดู
มันจะมีมันจะมีความสูงขึ้นมากว่าปกติ
ใช่ครับเรา
มันจะเป็นกึ่งกลางระหว่าง iPhone สิบสาม Pro Max กับ iPad
ใช่
จอตัวนี้มันจะอยู่ตรงกลางโอเคขนาดไม่ได้ใหญ่กว่าหรอกแต่มุมมองที่มันได้ในเกม
ครับ
พับ จี เนี่ยมันจะอ้วนกว่า สิบสาม Pro Max บางทีมันเห็นศัตรูได้ง่ายกว่าด้วย
แล้ว แล้วก็ตัวนิ้วอ่ะตัวนิ้วมืออ่ะถ้าเกิดหน้าจอมันเต็มอย่างเงี้ยครับเวลาเราเล่นเนี่ยมือเรามันจะ
อ่า ครับ เหลือบเข้าไปข้างใน
เหลือไปหน้าจอเยอะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนเขาคิดมาแล้วว่าจอประมาณนี้แหละตำแหน่งประมาณนี้แหละเหมาะสำหรับการเล่นเกมมากที่สุดนะครับก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสตรีมเมอร์ถึงใช้กันแล้วมันเล่นง่ายด้วยมันใช้งานง่ายมันกดปุ่มง่ายแต่ว่าถ้าเทียบเรื่องหน้าจออ่ะผมว่าตัวนี้ยังไงก็ได้เปรียบมองคนง่ายดูรายละเอียดง่ายมองคนระยะไกลการปรับตั้งค่า
อืม ครับ ครับ
setting อะไร iPhone สิบสาม ได้เปรียบแต่ ถ้าเทียบเรื่อง feeling การเล่นผมยังชอบ
ครับ
8 Plus มากกว่าอยู่
อีกเกมหนึ่งที่แบบหลาย
อ่า
ๆ คนข้องใจกันก็คือพวก Apex Legends เกมใหม่กับเกม
ครับผม
Dead by Daylight สองเกมนี้เนี่ย
Dead by Daylight
ถ้าเกิดว่าเขาชอบเล่นเกมใหม่ ๆ อย่าง Apex Legends Dead by Daylight หรือ Genshin Impact
ครับ
แบงค์มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับสมาร์ทโฟน สอง รุ่นนี้
พูดสั้นๆ ง่ายๆนะครับ เปลี่ยนเลยครับ
เพื่อคนที่คุณรัก
ครับ
ผมมีประกัน
ได้ไม่ใช่
เอาไม่ใช่กูขายนะ
คือคือสมควรเปลี่ยนเพราะว่าพวกเกมใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ optimize กับ ซี พี ยู หรือว่าตัว ซี พี ยู มันเก่าเกินไปหรือว่ามัน
มันร้อนมันแบตไหลมัน
มันร้อน ใช่เออมันมันพูดยากแล้วเกมมันใหม่ด้วยบางทีเนี่ยมันอาจจะจูนกันยังไม่ลงนะหรือว่าเวลาเราเล่นเล่นเนี่ยมันรู้สึกหน่วง delay กระตุกไม่ได้ลื่นมากนะครับยิ่งเราอยากเป็นสายคอนเทนต์อยากอัดหน้าจอโอ้โห
เออ อืม
Apex มาใหม่นะครับกูทำคอนเทนต์ปุ๊บเนี่ยคนต้องดูเยอะแน่
อืม
พออัดหน้าจอปุ๊บโอ้โหจะจะยิงสักที
กระตุกเลย
<coughs> ส่วนเกม Genshin ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยน
ไม่ได้
<laughs> Genshin Impact นะครับจอ หกสิบ กับจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่ใช้งานได้เต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบแค่นี้ก็แบบแค่คิดแค่นี้ชัดเจนแล้วอ่ะเออ
อ่า ชัดเจนแล้วอ่ะ และอีกอย่างคือ สิบสาม Pro Max เนี่ยผมสำหรับผมนะมันคือมือถือ flagship ที่เล่น Genshin Impact ได้ดีที่สุดแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันเปิด หนึ่งร้อยสิบ frame rate ได้ แล้วก็มันเล่นได้ลื่น
ใช่ ครับ
แต่จะต้องแบบอยู่ในห้องแอร์หน่อยนึง แต่ดีกว่า Android หลาย ๆ ตัวแน่นอน
ไม่ผมบอกเลยว่าดีกว่า Dimensity เก้าพัน ดีกว่า
อ่า
แปด Gen หนึ่ง แปดแปดแปด พวกนั้นเยอะ
ครับ
อันนี้พูดกันตรงๆเลย
ครับถ้าพูดเอียงๆได้ไหมกูเบ้อะ
ดีในเรื่อง ถ้าพูดเอียงๆก็แบบ
เบ้ซ้ายนิดนึงได้ไหม
จริงๆผมว่ามันก็ดีกว่าเล็กน้อยนะท่านผู้ชมครับ แต่ผมชอบรุ่นนี้มากกว่านิดนึง <laughs> อันนี้เอียงสัตว์เลยนะ
<laughs> เออ
แต่ถ้าตรงๆก็คือแค่การตั้งค่าก็แบบแตกต่างกันแล้วอ่ะเออ
ต่างกันแล้ว ถัดไปเป็นเรื่องของกล้อง
ครับผม
กล้องเนี่ยในรีวิว iPhone 8 Plus ในปี สองพันยี่สิบสอง เราคุยกันไว้แล้วว่าแบบเออเฮ้ยถ้าเกิดว่าเทียบกับ สิบสาม Pro Max แล้วเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ว่าผมอยากจะขอมามาเพิ่มเติมให้นิดนึง
อ่ะ
ตรงที่ว่าในฝั่งของ character หรือว่าสีสันเนี่ย
ครับผม
ถ้าสีสันเนี่ยผมรู้สึกว่ากล้องหน้านะ
อืม
สีสันของ Gen iPhone แปด หรือ iPhone 8 Plus หรือ iPhone X เนี่ยยังมีความแบบนุ่มนวลแล้วก็ติดเหลืองอยู่
ครับผม
ซึ่งมันดีต่อคนไทยที่ผิวมันจะแบบ
สีแทน
เออสีแทนน่ะคือมันจะมี character ที่มันสวยกว่า
ครับ
มีความแบบอมชมพูกว่า บางคนนี่เป็นผู้หญิงหรือว่าแบบเป็นแบบเน็ตไอดอลอย่างเงี้ยคุณอาจจะชอบกล้องหน้าของ iPhone 8 Plus มากกว่าก็ได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นคือการถ่ายในสภาวะแสงที่มันดี
ใช่ ครับ
เช่นอยู่ในสตูดิโออยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในที่ที่แบบมีแสงสวยๆอะนะครับหรือว่ามีแสงเยอะๆเนี่ยผมว่า
ครับผม
iPhone 8 Plus เองก็ไม่ได้แย่ แต่ถ้าเกิดคุณจะเอารายละเอียด คุณจะเอามุมมองกว้าง คุณจะเอาความคมชัด คุณจะเอา เอช ดี อาร์ คุณจะเอาการปรับแต่ง
ครับ
ยังไงซะมันก็สู้ สิบสาม Pro Max ไม่ได้นะครับ แล้วก็ทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟน Android นะยังแพ้อยู่อย่างหนึ่งคือเรื่องของโหมด Beauty
อืม
และ iPhone 8 Plus ไม่มีโหมดหน้าชัดหลังเบลอในกล้องหน้า
ครับ
ส่วนเรื่องของงานวิดีโอกล้องหน้า
ครับ
งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยนะครับ iPhone 8 Plus เนี่ยมันถ่ายได้สูงสุดประมาณ Full เอช ดี มันถ่าย โฟร์ เค ไม่ได้เพราะว่ากล้องหน้ามันยังเป็นแค่ เจ็ด ล้านอยู่แต่
ครับ
สิบสาม Pro Max เนี่ยนะครับมันถ่ายได้สูงสุดที่ โฟร์ เค ห หกสิบ
ใช่
หรือคุณอยากจะถ่ายแบบ Cinema Mode
นะก็ได้
หรือคุณอยากจะถ่ายเป็น ProRes คือไฟล์ที่มันออกมาจาก สิบสาม Pro Max เนี่ยนะครับมันดีกว่า 8 Plus อีก step หนึ่งไปไกลๆแล้ว
ผมว่าไม่ใช่อีก step หนึ่งอ่ะอีกแปด step
วิดีโอเนี่ยผมให้เลยนะคะแนนถ้าเทียบความห่างกันนะสำหรับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ย
ครับ
iPhone 8 Plus เนี่ยได้ประมาณ ห้า เต็ม สิบ ของ สิบสาม Pro Max
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
คือ สิบสาม Pro Max เนี่ยวิดีโอมันดีมากจริงเว้ยเพื่อน อย่างสมมุติว่าล่าสุดเนี่ยผมไปถ่ายงาน Porsche เขาเปิดตัวรถรุ่นใหม่กับกับน็อตมาใช่ไหมครับ
ครับ
ในงานเนี่ยมีมีอินฟลูเอนเซอร์ประมาณ สอง ท่านที่
ใช้มือถือ
ใช้มือถืออย่างเช่น iPhone เนี่ยถ่ายย้อนแสงแล้วมันเอาอยู่มากๆ โดยที่คุณไม่ต้องไปทำ process ขี้เกลืออะไรเลย
ครับ
ไม่ต้องไปเปิดไฟล์แบบ ProRes ด้วยซ้ำอ่ะไม่ต้องเก็บไฟล์หรอกไม่ต้องอย่างเราสมมติว่าผมกับตากล้องจะไปถ่ายรถย้อนแสงกับกล้องใหญ่เงี้ยเราต้องเอากล้องที่มันถ่าย
อืม
S Log สาม ถ่าย RAW ถ่าย ProRes ได้แล้วมาทำทีหลัง ซึ่งทำทีหลังก็ทำยากเพราะมึงจะต้องซ้อนสอง layer โอ้โหวุ่นวาย
ต้องเกรดนู่นนี่นั่นอีกจบวิดีโอเดียว
แล้วผมเห็นในงานน่ะมีคนใช้เยอะมาก คนที่นั่งโต๊ะเดียวกับเราคือพี่พงษ์จากช่อง Super Tomo
ครับ
ใช้ iPhone สิบสาม
สิบสามเฉยๆนะ
เฉยๆเลยในการถ่าย
ครับ
นั่นคือสิ่งที่มันทำได้แล้วผมรู้สึกว่าถ้าเป็นวิดีโอนะ ไม่ต้องแบบถึงกล้องหลังหรอกเอาแค่กล้องหน้าเนี่ยห้าเต็มสิบถ้าคุณใช้วิดีโอนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังโคตรคุ้มค่ามากๆในการเปลี่ยนไปใช้รุ่นใหม่ ส่วนภาพนิ่งในกล้องหลังเนี่ยอันนี้อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ว่าคุณจะไปใช้งานแบบไหนเพราะถ้าเกิดว่าใช้งานแค่กล้องหลัก
ครับผม ครับ
ใช้งานทั่วไปอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้เลนส์ ultra wide เลย มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้น ยกเว้นว่าคุณจะไปถ่ายในสภาวะแสงที่มันแย่มากๆเช่นย้อนแสง
อืม
หรือแสงน้อยมากๆอะไรเงี้ยโอเค สิบสาม Pro Max ก็ดีกว่า
ครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมไปใช้งานมาแล้วผมรู้สึกว่าประทับใจคือเรื่องของเลนส์ซูม
อืม
เลนส์ซูมใน iPhone 8 Plus กับ สิบสาม Pro Max เนี่ยนะครับเซ็นเซอร์มันต่างกันก็จริงแต่ว่าลักษณะการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยต่างกันไม่ได้เยอะมาก การใช้งานเลนส์ซูมของ iPhone 8 Plus เนี่ยถ้าติต่างเนาะว่าคุณทำงานเป็นวิศวกรหรือว่าแบบเป็นนักเรียนนักศึกษาอยากจะถ่ายเอกสารไกลๆหน้ากระดาน
ครับ
หรืออยู่ในระยะไม่เกิน สิบ เมตรอย่างเงี้ยผมว่า iPhone 8 Plus ก็ยังพอเอาอยู่
อืม
หรือถ่ายรายงานสถานการณ์ถ่ายรูปแฟนไปเที่ยวกันอะไรเงี้ย iPhone 8 Plus ก็ยังพอเอาอยู่
ครับ
มันไม่ได้แย่ถึงขั้นที่แบบเหมือน iPhone เจ็ด Plus ถ้ายังจำกันได้นะครับในตอนที่เราพูดถึง iPhone เจ็ด Plus กับ iPhone สิบสาม Pro Max เนี่ยเหมือนเหมือนมาคนละดาวกันนะ
เจ็ดพันนี่คือโดนด่ายับอ่ะ
ใช่แต่ว่าอันนี้มันมีความแบบโดยเฉพาะกล้องซูมนะมีความแบบใกล้เคียงกันอยู่
ครับ
แล้วก็การถ่าย
อืม
Portrait เนี่ยมันใช้เลนส์ซูมมันไม่เหมือนกับ สิบสาม Pro Max ที่มันใช้เลนส์หลักได้
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณชอบถ่าย Portrait ให้แฟนนะครับผมแนะนำให้เพิ่มมาใช้ สิบสาม Pro Max คือมันดีกว่าอีก step หนึ่งแล้ววิดีโอไม่ต้องพูดเยอะดีกว่า
ครับ
สิบสาม Pro Max แดกขาดทุกประตูคะแนนก็เหมือนกันเลยครับวิดีโอถ้าเป็นวิดีโอนะ
ครับ ห้าเต็มสิบ
ห้าเต็มสิบไม่ใช่ว่า iPhone 8 Plus ไม่ดี
แต่ว่ามันสู้ไม่ได้
ไม่สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้จริงๆครับ
ตั้งแต่ setting หรือการสั่นหรือการถ่ายย้อนแสง
หรือความคมชัด
สิบสาม Pro Max กินหมด
ครับ
นะครับคุ้มค่ามากๆสายวิดีโอนะ
ใช่
สายวิดีโอเพิ่มเงินเลยครับหรือขาย 8 Plus ไปซื้อ สิบสาม Pro Max ได้เลย
ครับ
turn เลยก็ได้คือมันมันคุ้มมากๆคุณจะ happy กับสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่คุณสัสๆใช่หรือถ้าเกิดไม่มีตังค์นะครับบัตร
ถ้าเกิดคุณมีตังค์อยู่แล้วนะสบาย
อีออน
เออ
อ่ะผมรับรูดครับ <laughs>
เออ
<laughs> คล้ายทั้งนั้นเลย
เอาเลยเหรอ
ประมาณนี้ประมาณนี้เรื่องของภาพนิ่งกับวิดีโอนะครับซึ่งมันต่างกันเยอะนะครับเรื่องแบตเตอรี่
เอาเลย ครับ ใช่ อ่าแบตเตอรี่
กับกับพวก fast charge แล้วก็ wireless พวกนี้นะครับ
ต่างคนละขุมเลยครับ
แบตเตอรี่เนี่ยตะกี้เราเล่าไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะขอเสริมนิดนึงในเรื่องของการเล่นเกม
ใช่ ครับผม
แบตเตอรี่เนี่ยถ้าเอาไปเล่นเกมนะครับ iPhone สิบสาม Pro Max หนึ่งชั่วโมงลดไปเท่าไหร่แบงค์วันนั้น
ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ประมาณสักอ่ะสิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์
นี่คือเล่นเกมผ่าน Wi-Fi
ใช่ครับ
ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าเราเอา iPhone 8 plus
ไปเล่นผ่าน Wi-Fi ด้วย
แบตเตอรี่หนึ่งชั่วโมงลดไปประมาณเท่าไหร่ได้แบงค์
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้คือเล่นบันทึกหน้าจอด้วย
บันทึกหน้าจอด้วยเหมือนกันเลย
อืม เห็นไหมต่างกันไหมสิบหกกับ
ต่าง สามเท่า
สี่สิบสี่ประมาณ สองถึงสาม เท่าเอาผมให้กลมๆแล้วกันว่าต่างกันสองเท่า
ใช่ ครับ
ดังนั้นความสุขในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยมันจะต่างกันค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าถ้าถามผมนะผม
ใช่
worry ไหมผมผมไม่ค่อย worry
อืม
เพราะว่า
เราเสียบชาร์จเล่น
เออเราเสียบชาร์จเล่นได้นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่
<laughs> ใช่
iPhone มันเก่ง
ครับ
เรื่องของ fast charge คือด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวแรกที่มันรองรับ fast charge สิบห้า วัตต์อ่ะดังนั้นศูนย์ถึงแปดสิบเนี่ยถ้าเป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับ อืม
แต่ iPhone 8 Plus เนี่ยศูนย์ถึงแปดสิบเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆหนึ่งชั่วโมงยี่สิบอยู่ประมาณนี้ซึ่งก็ถือว่าเร็วนะไม่ได้แย่
ครับ เร็วเร็วแล้วนะตอนนั้นนะ
ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่แล้วก็ Wireless Charge ก็มีมาให้
ครับ
มันไม่เหมือนกับตัวก่อนหน้าอย่างเจ็ด Plus ที่เรารีวิวเทียบกันน่ะแต่ว่าตัวนี้มันรู้สึกว่าเอ้ย iOS สิบหก คุณก็ได้
พอสู้ได้
เอ่อ Wireless Charge คุณก็ได้
ครับ
นะครับ Fast Charge ของ Apple คุณก็ได้
ครับ
คือมันใช้งานกับอุปกรณ์ใหม่ๆได้หมดเช่นผมมี power bank ที่รองรับ Wireless Charge อยู่
อืม
ผมก็สามารถใช้งานได้เลย
เสียบชาร์จปุ๊บได้เลย
ใช่อีกอันหนึ่งคือเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น
ครับ
นะครับ iPhone แปด Plus มันออกมาห้าปีแล้วดังนั้นการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด ของมันเนี่ยคุณอย่าไปคาดหวัง
มันจะนูบกว่าเยอะ
มันไม่กันแล้วอ่ะพูดง่ายๆไม่ใช่แบบเฮ้ยไปซื้อมือ
ครับ ซิลเสื่อม
ไปซื้อมือสองมาเนี่ยเอาไปเอาไปจมน้ำนี่จบเลยนะครับผมบอกก่อน
จะไปเล่นน้ำพอดี
เออเฮ้ยโหเนี่ยไปเที่ยวเกาะพะงัน
เออเกาะเสม็ดดีกว่า
เฮ้ยเสร็จทุกรายเฮ้ยพี่แพมไปบ่อย
<laughs> ไอสายโบย
เอ่อถ้าเกิดว่าแบบผมว่าคุณไปเกาะเสม็ดกับแฟนหรือคนที่ยังไม่ใช่แฟนแล้วอยากจะเป็นแฟน
ครับ
หรือเรียกว่าเอาเด็กไปแหละ
เอาเดี๋ยวไปออฟ
อ่ะเอาเด็กไปเที่ยว
แบบแบบตากล้องแบบตากล้อง
อ่าแบบตากล้องนะครับ
ครับ
แล้วคุณไปเห็น paper ว่าเอ้ยมันกันน้ำคุณอยากจะโชว์พาวกับสาว
ครับ
จุ๋มลงไปเนี่ยจบเลย
เดี๋ยวผมถ่ายรูปใต้น้ำให้นะครับ
เออน้องไปทำอะไรใต้น้ำ
<laughs> เล่นน้ำไงโอ
อ๋อเอากูไปด้วยดิ
้
<laughs> อยากมีส่วนร่วม แต่ถ้าเกิดว่าเป็น iPhone สิบสาม Pro Max เนี่ยแม้ว่าจะไม่ควรทำแต่ทำได้
ครับผม แต่ก็จุ่มได้
จุ่มได้แล้วก็ไม่พังด้วยหรือบางทีเราทำงานอยู่แล้วฝนมันตก
ครับ อ่าฝนเทลงมา
ฝนเทลงมาเอาผมเต้นด้วยนะ <laughs> คือถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาในตอนนี้เนี่ย
ครับ
iPhone แปด Plus คุณจะต้องวิ่งหนีนะครับต้องบอกก่อนเราต้องวิ่งหนีนะเพราะว่าซีลยางมันเสื่อมถ้าเป็นอีกซีลนึงเป็นอะไร
อืม <laughs>
สองร้อย <laughs> บุ๊กไป อะไรอย่างนี้แต่
ครับ
สิบสาม Pro Max คุณก็สามารถจะคุมงานเท่ๆบอสเห็นอยู่จากข้างในอุ้ยแหมลูกน้องเราคนนี้มัน
ขยัน
ขยันเหลือเกินนะเว้ย
โอ้โหโทรศัพท์เขานี่แบบยังทำงานอยู่เลยยังถ่ายวิดีโออยู่เลย
เออโอ้ยรู้ดิมันไม่กลัวมือถือพังเลยมันกับบริษัทเรานี่มันทุ่มเท
มันมัน มาซื้อของเกม
อ่ะ คือคือบางทีบางงานเช่นงานที่พวกผมเพื่อนเพื่อนผมทำอย่างเช่นวิศวกรอย่างเงี้ย
<laughs> มันพลาดไม่ได้
ใช่แล้วมันต้องอยู่กลางแดดกลางฝนตลอดเวลา
ครับ
มันก็คุ้มค่าที่คุณจะไปใช้ สิบสาม Pro Max แล้วบางทีในเครื่องเนี่ยอย่างเช่น แปด Plus ที่คุณใช้อยู่เนี่ยมันมีรูปแฟนเก่าที่คุณยังตัดใจไม่ได้แล้วคุณไม่อยากให้มันหายไปอย่างเงี้ย
อันนี้บอกใคร
บอกแฟน อย่าพูดอย่างนั้น
ไม่เกี่ยว
แฟนกูดูทุกคลิป
โอเคโอเค
หรือว่ามีข้อมูลสำคัญเช่นคุณเป็นทนาย
ครับ
นะครับหรือว่าคุณอยากจะเก็บรูปภาพที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยครับการที่แบบมันมีฟีเจอร์กันน้ำกันฝุ่นมันก็ดีกว่า
อืม
นะครับไม่ต้องกลัวข้อมูลจะพัง
ครับ
นะครับไม่ต้องกลัวว่าใครจะส่งไปให้บังในต่างประเทศอะไรเงี้ย
บางไม่ได้มีแค่ตั้งหัวใจก็มี บางแสนครับบางแสน
อ่าบางแซดบางแซดประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเรื่องของฟีเจอร์ที่เออผมว่ามันก็คุ้มค่าในการใช้
บางแสน ครับ ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้จะชี้ชัดว่าตัวไหนแย่กว่ากัน
ตัวไหนดีกว่ากัน
ใช่เพราะมันไม่มีทางที่ 8 plus มันจะสู้ สิบสาม Pro Max ได้
ครับ
นะครับเราแค่มาแชร์ประสบการณ์การใช้งานของเราดูว่าเออในทุกวันนี้เออมันเป็นยังไงนะครับชอบไม่ชอบยังไงหรือว่าใครใช้
เราไปใช้งานมานะ ใช่
iPhone 8 Plus อยู่นะครับหรือเคยใช้
อืม
iPhone 8 Plus ตอนนี้อัพมาใช้ สิบสาม Pro Max แล้วพี่
เออเป็นยังไง
คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆเขาไว้หน่อยละกัน
ครับผม
นะครับเงินคุณตัดใจเองได้แล้วก็คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์
ไม่มีครับ
นะครับก็เอาเป็นว่าสปอนเซอร์คลิปนี้คือท่านผู้ชมทางบ้าน
ใช่
ถ้าดูแล้วชอบอยากให้มีคลิปตัดไป
ครับ
คอมเมนต์ขอไว้ได้ใต้คลิปนี้อาจจะเป็น iPhone X
ครับ
เอ็กซ์ เอส สิบสาม สิบเอ็ด ขอมานะครับเดี๋ยวผมก็จะขูดเงินโบนัสแบงค์มาทำให้แซดเลย
ใช่ Bro.
<laughs> งั้นไม่เป็นไรเอาของตากล้องดีกว่า
<laughs> ผมมีความสุข อ้าวตากล้อง
<laughs> มือสั่นเลย
ตากล้องแสน
มันตกแขนแล้วอ่ะ
<laughs> มันจะแปลงร่างแล้ว
ก็ท้ายสุดนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยก็จะขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมกลับไปกด
ครับ ใช่ครับ
subscribe ให้กับช่องแบงค์เกมจ๋อนะครับแล้วก็ช่อง
เกมจ๋าครับผม
Tump Yung
ครับ
แล้วก็ช่องพี่อู๋สปริงนาย
ครับ
<laughs> กูฝากให้หมดใครอยู่แถวเนี้ย มีช่องอะไรบ้าง
<laughs> มีช่องระบายน้ำ
ช่องระบายน้ำของพี่แพมด้วยอ่ะเข้าไปกดกันได้นะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอให้ม้าไปทีหลังเพราะว่า
ครับผม ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
อันนี้ก็มุกบริษัทครับ
<laughs> เจ้าตัวนอนอยู่ข้างล่าง
<laughs>